สวัสดีครับ วันนี้วันแรกนะครับที่ทิกเกอร์จะทำการ
เย้ชมือ
เรียนซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ได้ทำการย้ายโรงเรียนแล้วนะครับ วันนี้ย้ายโรงเรียนแล้วก็เรียนซัมเมอร์ขึ้นป.4 นะครับ
เดี๋ยวเราไปปรับตัวดูกันตอนนี้เรา
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียนของทิกเกอร์ด้วยนะ
ไม่ได้
ตอนนี้ทิกเกอร์เดิมทีทิกเกอร์อยู่โรงเรียนโพธิสารเหมือนกับไลออนนะครับ แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้ย้ายมาอยู่โชว์แล้ว
ย้ายมาอยู่โรงเรียนลาซานโชติลวีนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูที่โรงเรียนใหม่ของทิกเกอร์นะครับ ส่วนไลออนไม่ได้ย้ายนะไลออนยังอยู่ที่เดิม ใช่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูกัน
ไปดูกันเลย
ไปดูบรรยากาศโรงเรียนใหม่เป็นยังไง ไปลุยกันครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่โรงเรียนลาซานโชติลวี นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของเด็กประถมนะครับ ส่วนมัธยมที่เรามาในคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่เรามาสมัครมาสอบนะครับ ก็คือทั้งตึกฝั่งนู้นนะครับ ตึกฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นฝั่งของประถม ตึกประถมก็จะอยู่ด้านนี้ ใครที่เคยจำตอนลีโอเรียนได้นะครับลีโอก็คือเรียนที่นี่นะ นี่ อันนี้คือตึกของตึกประถมนะครับ นี่ตึกประถมนะครับ ลีโอก็เคยเรียนอยู่ที่นี่นะ ไปแล้วตอนนี้ทิกเกอร์ได้ห้องนะครับ เดี๋ยวจะคุณครูจะพาไปหาเพื่อนๆในชั้นเรียนนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกัน ตอนนี้มีกลุ่มพี่ๆครับ FC ของน้องทิกเกอร์ครับมายืนให้กำลังใจด้วยพี่ๆป.5 นะครับ ไปแล้ว ตอนนี้คุณครูนะครับ ก็พานักเรียนขึ้นห้องเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ทิกเกอร์ยังไม่รู้นะว่าห้องเรียนตัวเองอยู่ชั้นไหนนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น นั่งอยู่ในแถววะ หรือไปเตะบอลแล้ว ตอนนี้โรงเรียนเลิกแล้วนะครับโรงเรียนเลิกแล้วกำลังหาทิกเกอร์อยู่ ทิกเกอร์ไปเล่นกับเพื่อนแล้วหรือยังเอ่ย ช่วยมองหาทิกเกอร์หน่อย
นี่ไงน้องปหนึ่ง เดินไปที่ปหนึ่ง
ไลออนหาทิกเกอร์หน่อยไลออนช่วยหาทิกเกอร์หน่อย เยอะ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับวันนี้มาเรียนวันแรกเป็นยังไงมั่ง
สนุกอะ
สนุกได้เพื่อนใหม่หรือยัง
ได้เพื่อนใหม่แล้ว
เพื่อนใจดีป่ะ
ใจดี
แล้วเจอพี่ๆ FC ป่ะ
เจอ
หลายคน
หลายคน
เขามาทำอะไรด้วย
เขามานั่งเล่นด้วย
เขามานั่งเล่นด้วยแล้วเขาจำหนูได้เหรอหนูปิดปากอะ
จำได้
จำได้ด้วย
แต่หนูจำพี่เขาไม่ได้
ใครที่เจอทิกเกอร์ที่โรงเรียนลาซาลโชติรวีนะครับก็เข้ามาทักทายทิกเกอร์ได้นะทิกเกอร์ย้ายโรงเรียนแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับตามมาให้กำลังใจทิกเกอร์ได้นะบ๊ายบายครับโรงเรียนใหม่ของเรา